โห คุณเมยสวยขนาดนี้ยังจะจ้างผมมาเป็นแฟนมาปลอมอีกเหรอครับ
ผมไม่รักผู้ชาย ผมเป็นทอม
ร้อนเหมือนกันนะครับเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นครับไม่มีผมครับ
ดีดี โล่งอกไปที
จริงๆแล้ว ผมก็เป็นเกย์นั่นแหละครับ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับเราสองคนเนี่ยมีจุดยืนเดียวกัน ไม่ล้ำเส้นกันแน่นอน
ดี สัญญาแต่งงานมีระยะเวลา1 ปีกับค่าจ้าง1 ล้านบาท ตกลงปะ
ตกลงครับผมว่ามันก็คุ้มค่ากับการแสดงครั้งนี้เหมือนกันนะ ยืมใช้ได้นะครับ เป็นแฟนกันก็ต้องมีรูปคู่ปะ
ทำไงอ่ะ
นี่ ซบไหล่นี่ แมนยังวะ
นี่ผมบอกว่าให้แต่งตัวแมนๆใส่โบมาทำไม
เอาก็ได้รับโจทย์มาว่าให้หวานหวานมากๆเนี่ยให้เต็ม10หวานเลยนะหวานหวาน
โอ๊ย โบที่หมายถึงเนี่ยคือหูกระต่ายไม่ใช่โบแบบนี้
งั้นให้คุณใส่ก็ได้ จะได้หวานหวานอันนี้ อ่า มา มันไม่เหมือนแฟนกันเลยอะ
ทำไงอะ
ก็เอาให้มันเนียนๆหน่อยดีก็คุณบอกให้ เล่นให้มันเนียนๆไง เดี๋ยวจัดให้มานี่
เสร็จหรือยัง
อะไรเนี่ย งั้นคุณก็ลองคิดสิ ว่า ผมเป็นผู้หญิงที่คุณชอบ
โอ้ยไม่ได้ว่ะ
แล้วแบบนี้พ่อกับแม่คุณจะเชื่อไหมเล่า
อ๋อมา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 
เฮ้ยเมย มึงแต่งตัวอะไรของมึงวะ นี่มึงใส่วิกผมยาวเหรอ แต่งตัวก็เป็นผู้หญิง เฮ้ยเมยมึงคิดอะไรอยู่วะ นี่ ทอมมันต้องชายชาติทหารแต่งตัวแมนแมนเด็กโค้ดแบบนี้เว้ย
มึงมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
กูต่างหากต้องถามว่ามึงมาได้ไง แล้วมึงมาอยู่กับไอ้ผู้ชายนี่ได้ไง นี่ ไอ้หนุ่ม มึงเป็นใครวะ
ก็เป็นแฟนเมยไงครับ
ฮะ เมย มึงคิดอะไรอยู่วะ มึงไปคบกับไอ้ผู้ชายนี่เหรอ ไอ้เมย เรามันเป็นทอมนะเว้ย แมนแมนคุยกันนี่ คนที่อยู่ข้างเรานี่ต้องเป็นสาวเอวบางร่างน้อยแบบนี้ ไม่ใช่ไอ้ผู้ชายหัวโปกแบบนี้ คบมันไปได้ไงวะ
ไม่ใช่ผู้ชายหรอกครับ จริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นเกย์ เป็นแฟนเก่าผมเอง
เมยมึงรู้ปะเนี่ย
รู้
ฮะ รู้ นี่ มึงโดนมันหลอกแล้วกูว่า มึงรู้แล้วมึงจะไปคบมันนี่นะ ผู้ชายก็ไม่ใช่ เป็นเกย์เป็นตุ๊ด
คือที่ สวมบทเล่นละครความรักน้ำเน่าอะไรอย่างนี้ก็คือ อีทอมนี่มันจ่ายเงินเยอะเหรอ ก็เลยต้องมาเล่นละครแบบเนี้ย
พอเลยนะเมย กูไม่เข้าใจมึงเลยว่ะ มึงเป็นทอมนะเว้ย มึงคิดอะไรอยู่วะ ไปจ้างผู้ชายมาเป็นแฟนเหรอวะ พอเลยนะ ถ้าเกิดว่ามึงสับสนในทางเพศแบบนี้ มึงงงว่ามึงจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นทอมหรือเป็นผู้ชายดีเนี่ย กูบอกเลย กูขอเลิกคบกับมึง ส่วนมึง ไอ้ผู้ชายหัวโปก นี่ มึงบ้าปะเนี่ย ผู้ชายก็ไม่ใช่ เป็นเกย์เป็นตุ๊ด ยังจะมาคบเพื่อนกูอีก สับสนทางเพศเหรอวะ
นี่แน็ก เธอเนี่ยหลอกตัวเองไม่ได้หรอกนะ ถึงขั้นไปคบกับ ทอมใส่วิก เขาจ่ายเงินเธอเยอะเหรอแน็ก ฮะ แล้วนี่อะไรอ่ะ ไม่มีปัญญาหาผัวเอง ถึงขั้นต้องจ้างเกย์เนี่ย มาเป็นแฟน น่าสมเพชนะ ก็จริง
ผมขอร้องแหละครับ หยุดดูถูกแฟนผมสักที ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ความรักเนี่ย มันไม่ได้จำกัด ด้วยเพศสภาพหรอกนะครับ ไม่ว่าเมื่อก่อนเมยเขาจะชอบอะไรหรือว่าเขาเป็นอะไร หรือว่าผมจะเคยเป็นใคร แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของพวกคุณนะครับ
อินจังเลยอ่ะ แหมเอาสักเกือบเชื่อเลยนะเนี่ย จ่ายเงินมาแล้วก็ต้องเล่นให้คุ้มเนาะ สมควรแล้วแหละแต่ฉันว่าพวกเธอตื่นดีกว่านะอย่า wannabe เลย
นี่ กูขอพูดให้มึงเข้าใจไว้ตรงนี้นะรู้เว้ย ไอ้เมยเนี่ยมันเป็นทอม มันไม่มีทางเป็นผู้หญิงได้หรอก มึงก็เป็นเกย์เป็นตุ๊ดไม่ใช่ไง มึงคิดว่าความรักของมึงเนี่ยจะคบกันได้เหรอทอมกับเกย์ทอมกับเกย์ คบกันไม่ได้หรอกเว้ย สับสนทางเพศ โห
พวกคุณนี่น่าสงสารจังเลยนะครับ ที่พวกคุณมีทัศนคติในความรักแปลกๆคับแคบแบบนี้ ถ้าคุณเป็นเพื่อนแล้วคุณรักเขาจริง คุณก็ควรยินดีกับความสุขของเขา ไม่ใช่มาพยายามทำลายแบบนี้ ไปกันนะครับที่รัก อย่าให้คนที่เขาไม่รู้จักความรักดีๆ มาทำให้เราเสียเวลาเลย
อะไรวะนี่เพื่อนกูไปหันเป็นผู้หญิงแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เองเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นทอม
ขอบคุณมากเลยนะ
เรื่องเล็กน้อยครับ ก็ มันเป็นหน้าที่ของแฟน ปลอมๆไง
ที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมต้องเข้มแข็ง เพื่อที่จะได้ปกป้องตัวเอง แต่วันนี้ ผมโดนปกป้องจากคุณอะ นายโคตรแมนเลยว่ะ
ผมก็แค่ ทำในสิ่งที่ถูกต้องน่ะ
วันนี้ผมรู้สึกปลอดภัยมากเลยอะ คุณให้เกียรติผม คุณเป็นสุภาพบุรุษจริงๆ แล้วผมก็คิดว่า ความรู้สึกที่ ผมมีให้คุณมันไม่ใช่แค่เพื่อนแล้วอะ มันน่าจะเป็นความรู้สึกจริงๆ ไม่ใช่ ความรู้สึกปลอมๆที่เราแกล้งเป็นแฟนกันอะ
ผมก็คงไม่ต่างกันหรอก มั้ง
อีกไม่กี่วันก็จะถึงงานแต่งแล้วนะ
ครับ แต่ ถ้าคุณเมย์ไม่สบายใจเนี่ย ยกเลิกงานแต่งได้นะ ผมเข้าใจนะ ว่า คุณเมย์ไม่ได้อยากแต่งงานกับผู้ชายอะ
ไม่ค่ะ ฉันคิดดีแล้ว ว่าฉันจะแต่งงานกับคุณค่ะ
ฮะ คุณเมย์
ฉันเพิ่มเงินค่าจ้างให้คุณเป็น 1.5 ล้านบาท เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตคู่อยู่กับฉัน คุณโอเคปะ
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องเงินแล้วล่ะ คุณไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ คุณไม่ได้ชอบผู้ชายนี่
ฉันไม่ได้ชอบผู้ชาย แต่ฉันชอบคุณค่ะ ฉันชอบที่คุณ ดีกับฉันอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ชอบจริงๆนะ
แล้วคุณรับได้เหรอ ที่จะแต่งงานกับผัวออกสาวแบบเนี้ย
ก็ ฉันชอบสาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนี่
อยู่กับฉันเธออย่า ร้องไห้ไป ปล่อยให้วันเก่าๆมันลาไป เธองดงามเหมือนทิวลิปกลางแดดอุ่นในใจฉัน คนคนนั้นคือเธอ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานแต่งวันนี้ ตอนนี้เจ้าสาวกับเจ้าบ่าว ขอให้รักกันตลอดไปครับ คุณแม็ก จูบเจ้าสาวได้แล้วครับ
ใครจะไปคิดว่าสามีจอมปลอมเนี่ยจะกลายมาเป็นสามีสุดที่รักของฉันอ่ะ
แล้วใครจะไปคิดว่าภรรยาจอมทอม จะกลายมาเป็นผู้หญิงของผมได้เอ๊ะ
ที่ทำให้ฉันใจสั่นไม่ใช่เพราะกาแฟแต่เป็นแก
ครับผม
ที่เข้ามาทำให้ฉันหวั่นไหว
เชิญครับเชิญ
ต้องกลับไปหาคำตอบที่ยังไม่แน่ใจ ก็ส งสัยหลงทางหรือฉันหลงแก
Action Project.